มาเอาหน่อยครับตอนนี้เรามาถึงตลาดแล้ว โอ้ไกลมากแบบนี้คุ้มค่านะคะอันนี้เราซื้อมาเลยนะคะ65 บาท
ธันวาแฟมิลี่
ธันวาเอาหน่อยครับตอนนี้เรามาถึงตลาดแล้ว ปืนฉีดน้ำอุ้ย อันนี้เป็นปืนฉีดน้ำร่มใช่ไหมลูกนี่อันนี้ใส่น้ำแล้วก็กางร่มได้ทำไมอยากได้หรอทำไมจะเอาสีอะไรครับ มันมีหลายแบบมากเลยนะ สีแดงเหรอ โอ้ยอันนี้มันเป็นปืนฉีดน้ำมีดาบด้วยอ่ะ <laughs> ทำไมมีปืนฉีดน้ำมีดาบด้วย อันนี้เป็นปืนฉีดน้ำร่มแล้วก็อะไรอีก แล้วก็มีอันนี้เป็นหนู แล้วก็อันนี้เป็นร่มนะคะปืนฉีดน้ำนะฉีดน้ำได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ
ใส่นมอ่ะ
โอ้มีหลายแบบเลย
ใส่นมอ่ะ
ถ้าร่มต้องเป็นแบบนี้ลูกต้องเอาไปกางเองเนี่ยเติมน้ำแล้วก็กางร่มได้เอาไหม เอาไหมครับเอานี่เหรอโอเคหยิบมาเลยว่าจะสีอะไรครับ สีแดงเหรอมาเดี๋ยวแม่หยิบให้ นี่ตอนนี้ธันวาได้แล้วครับเดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เนี่ย เนี่ย
สีแดงโอเคปะได้แล้วเอาหนึ่งอันครับไปจ่ายตังค์ก่อน
เจ้าที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปกางร่มให้น้องธันวานะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะไปจ่ายตังค์เลยครับอุ้ยมีสลามไหมธันวาเอาสลามไหม เอาสลามไปเล่นที่บ้านไหมครับ อันนี้เป็นแป้งโดอันนี้เป็นดินเบาครับเนี่ยดินเบา อยากเอาเหรอจะเอาดินเบาหรือว่าจะเอาสลามครับ เอาดินเบาเหรอโอเคหยิบมาเลย นี่ได้แล้วไปจ่ายตังค์ครับ
ครับผมนี่เดี๋ยวป้า เอาไส้แม็กออกก่อนนะครับ
นี่ธันวาได้ปืนฉีดน้ำมาแล้วครับเดี๋ยวขอดูหน่อยครับธันวา นี่ปืนฉีดน้ำร่มป้าเดี๋ยวเราจะเอาไปเล่นที่บ้านกันนะพอเอาไปเล่นที่บ้านเนาะจะได้ลองกางร่มด้วยใช่ไหมครับโอเคไป นี่นะคะทุกคนตอนนี้ธันวาถึงบ้านแล้วนะครับธันวาก็แกะปืนฉีดน้ำร่มออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวให้ธันวากางซิไหนธันวาลองกางซิกางร่มนี่จะเป็นอย่างนี้เลยว้าวหมาโพนี่ใช่ไหมลูกไปเดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำกันนะธันวายิงน้ำเล่นนะคะไป มาครับตอนนี้ธันวากำลังเปิดน้ำใส่ปืนฉีดน้ำแล้วนี่ตอนนี้ก็เป็นหน้าร้อนแล้วนะคะแม่เกดก็เลยซื้อให้น้องธันวาเล่นก่อนเลยและส่วนตัวที่ยิงก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นร่มแบบนี้เลยสามารถกางได้ด้วย <laughs> นี่ ได้หรือยังเติมเยอะๆเลยพี่วาเติมเยอะๆเลยไปเติมมาใหม่เติมอีกเติมอีก อ้าวเติมเติมเติม เติมเยอะๆเลยเดี๋ยวเราจะไปยิงต้นไม้กันนะไปฉีดต้นไม้กันนะครับไปนี่นะคะตอนนี้เราเติมน้ำให้น้องธันวาเรียบร้อยแล้วที่ยิงเขาจะไม่มีนะแต่เขาจะใช้ปลายร่มยิงนะคะทุกคน อ้าวธันวาลองสิ ขยับเข้ามาว้าว <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปยิงตรงนู้นดีกว่าไปฉีดต้นไม้กันโอ้ ไปนู่นแล้วปืนฉีดน้ำโอ้โหไกลมาก ธันวาฉีดไปข้างนอกเลยเหรอครับไหนลองฉีดใกล้ๆตรงนี้สิ อ้าวฉีดเลย อันนี้เล่นง่ายนะคะเด็กก็เล่นได้ว้าว โอ้โห มันฉีดได้ไกลเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราฉีดไกลๆสิอีกรอบนึง ฉีดไปตรงนู้นเลย โอ้ โอ้โห ไกลมาก แบบนี้คุ้มค่านะคะ อันนี้เราซื้อมาเลยนะคะ65 บาท นี่น้องธันวา3 ขวบก็ฉีดได้
ว่า จะปีที่แวอายุ
โอ้ ร้องเพลงเลยเหรอ นี่ตอนนี้ธันวาฉีดกล่องนะคะโอ้ น้ำจะหมดหรือยัง โอ้โห กล่องเปียกหมดเลยธันวา อุ้ยอุ้ยอู้น้ำหมดแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวจะไปเติมน้ำกันนะคะ และนี่ก็เป็นปืนฉีดน้ำแบบร่มนะคะ เด็กๆเล่นได้นะคะ แล้วก็ง่ายด้วยเนาะ โอเคครับธันวา และคลิปนี้นะคะธันวาก็มารีวิวปืนฉีดน้ำร่มเป็นเท่านี้นะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย